พวกมอนสเตอร์ Vylon เนี่ยนะการ์ดเวทมนต์สวมใส่เยอะแต่การ์ดกับดักไม่มีเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ผมจะเอาการ์ดเวทมนต์ของซีรีส์ Vylon มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับเมื่อเร็วๆนี้ทำเป็นซีรีส์ของมอนสเตอร์ไปนะครับซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์ซึ่งต้องพูดว่าการ์ดเวทมนต์อย่างเดียวครับผมเพราะว่าไอ้พวก Vylon เนี่ยมันไม่มีกับดักใช้กันเลยครับผมมีแต่การ์ดเวทมนต์ pure ๆเลยนะแล้วก็การ์ดเวทมนต์ที่ผมคัดเข้ามาในคลิปนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด7ใบครับผมซึ่งใน7ใบนี้ที่ผมคัดมานะครับก็เป็นเรื่องที่ตลกมากเลยว่ามีการ์ดเวทมนต์สวมใส่ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับก็สมแล้วนะครับเพราะว่าพวกมอนสเตอร์ Vylon ที่ผมเล่าไปในคลิปที่แล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องราวของการเอาการ์ดเวทมนต์สวมใส่มาใช้บน field ก็ได้ตัวของมันไปเป็นการ์ดสวมใส่ก็ได้นะครับเรียกว่าซีรีส์นี้น่าจะขึ้นชื่อเรื่องการเป็นการ์ดสวมใส่นั่นแหละนะเป็นการ์ดเวทมนต์ pure ๆแล้วก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรซับซ้อนนะครับคลิปนี้ก็อาจจะจบเร็วนิดนึงนะแต่ว่าเพื่อให้ครบถ้วนกระบวนความของการ์ด Vylon นะมีมอนสเตอร์ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็มีการ์ดเวทมนต์เสริมเข้าไปจะได้ครบซีรีส์นี้สักทีนึงนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าจะมีการ์ดอะไรให้เราพูดคุยกันได้บ้างครับเริ่มจากการ์ดใบแรกเลยนะครับใบแรกคือ Vylon Matter ครับ Vylon Matter เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์การ์ดเป็น Vylon ครับผมแต่ชื่อการ์ดมัน Vylon นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือเลือกการ์ดเวทมนต์สวมใส่ที่อยู่ในสุสานของเรา3ใบหลังจากนั้นเอาการ์ดที่เลือกครับผมสับกลับเข้าไปใน deck หลังจากนั้นเราจะสามารถเลือกใช้งานเอฟเฟกต์ได้ดังนี้ครับเอฟเฟกต์ที่1คือจะเป็นจั่วการ์ดจาก deck 1ใบหรือจะเป็นเอฟเฟกต์ที่2นะครับเลือกการ์ดบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ทำลายทิ้งไปครับมองว่าเป็นการแบบว่าได้การ์ดเวทมนต์สวมใส่คืนเข้ามาใน deck ด้วยแล้วก็มาใช้งานเอฟเฟกต์แบบทำลายการ์ดของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยผมว่าค่อนข้างดีนะครับซึ่งก่อนที่จะไปการ์ดใบต่อไปเนี่ยพูดได้เลยนะว่าการ์ดเวทมนต์ที่ผมคัดมาในคลิปนี้ที่เป็นสวมใส่นะครับมีอยู่4ใบอย่างที่บอกตอนต้นนะครับแล้วเนี่ยมีการ์ดเวทมนต์สวมใส่3ใบที่สามารถเอากลับเข้าไปใน deck ได้ด้วยเอฟเฟกต์นี้ก็หมายความว่าพวกการ์ดสวมใส่เนี่ยเป็นไปได้ว่าจะต้องใส่มามากกว่า1ใบนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการ์ดสวมใส่จะมีอะไรบ้างครับผมเริ่มจากใบแรกเลยนะครับผม Vylon Component ครับ Vylon Component เป็นเวทมนต์สวมใส่นะครับซึ่งการ์ดใบนี้สามารถสวมใส่ให้ได้เฉพาะมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Vylon เท่านั้นครับซึ่งมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่าโจมตีใส่มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ในสภาพตั้งรับให้เรามอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งครับแล้วก็การ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันหงายหน้าอยู่บน field แล้วมันถูกส่งลงไปสู่สุสานขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเอาการ์ดเวทมนต์ที่ติดชื่อ Vylon จากใน deck 1ใบเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ด้วยครับการ์ดใบต่อไป Vylon Segment ครับ Vylon Segment ก็เป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่นะครับซึ่งการ์ดใบนี้ก็สามารถสวมใส่ให้ได้เฉพาะมอนสเตอร์ Vylon เท่านั้นมอนสเตอร์ที่มีการสวมใส่การ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับจะไม่ตกเป็นเป้าของกับดักแล้วก็มอนสเตอร์เลยครับแต่ว่ายังตกเป็นเป้าของการ์ดเวทมนต์อยู่นะถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field นะครับถูกส่งลงไปสู่สุสานปุ๊บเราก็จะสามารถเอาการ์ดเวทมนต์1ใบที่ติดชื่อ Vylon จากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับการ์ดเวทมนต์ใบต่อไปนะครับผมการ์ดนี้มีชื่อว่า Vylon Filament ครับ Vylon Filament นะครับเป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่ครับผมซึ่งก็สามารถสวมใส่ให้ได้เฉพาะตัว Vylon เช่นเคยครับถ้ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานการ์ดเวทมนต์หรือกับดักได้จนกว่าจะจบ damage step ครับถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field ถูกส่งลงไปสุสานนะครับเราจะสามารถเอาการ์ดเวทมนต์ที่ติดชื่อ Vylon จากใน deck 1ใบเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับการ์ดใบต่อไป Vylon Material ครับ Vylon Material เป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่ที่สามารถสวมใส่ให้ได้เฉพาะมอนสเตอร์ติดชื่อ Vylon เท่านั้นนะครับซึ่งการ์ดใบนี้ถ้าสวมใส่แล้วมอนสเตอร์ที่สวมใส่จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 600 ครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ตอนถูกส่งลงไปสุสานก็เหมือนกับ 3 ใบที่ผ่านมาเลยคือถ้ามันหงายหน้าอยู่ถูกส่งลงไปสุสานให้เราเลือกการ์ดเวทมนต์1ใบที่ติดชื่อ Vylon จากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับซึ่งผมชอบมากเลยนะไออาวุธ 4 อย่างเนี่ยผมมองว่าไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับเอฟเฟกต์ก็คือแบบค่อนข้างเกลี่ยๆไปได้ค่อนข้างดีเลยนะถ้าเรามีมอนสเตอร์ Vylon 1ตัวแล้วสวมใส่การ์ด4ใบนี้ได้สักแบบ2ใน4ใบอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วนะแบบเพิ่มพลังโจมตีด้วยอย่างเงี้ยโจมตีทะลุ defense ด้วยโจมตีไปแล้วอีกฝ่ายหนึ่งใช้เวทมนต์กับดักไม่ได้ด้วยแถมยังมีแบบไม่ตกเป็นเป้าของการ์ดกับดักอะไรอีกเงี้ยอีกโอ้โหเยอะมากนะครับถือว่าถ้าสวมใส่4ใบนี้ได้ก็ค่อนข้างจะไร้เทียมทานแล้วนะไอ้ Vylon ตัวนั้นซึ่งอันนี้ก็ต้องไปบริหารจัดการกันดีๆนะครับว่าเราจะเอาการ์ดเวทมนต์สวมใส่ใบไหนสวมให้กับ Vylon ตัวไหนเพราะว่า Vylon บางตัวมันก็เป็นตัวบุกนะครับบาง Vylon บางตัวมันก็เป็นตัวรับป้องกันการโจมตีเป็นหลักอะไรเงี้ยผมว่าใช้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าดูแล้วการ์ดเวทมนต์สวมใส่ส่วนใหญ่หนักเป็นในเรื่องของการบุกโจมตีมากกว่าเนาะการ์ดใบต่อไป Vylon Polytope ครับ Vylon Polytope เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันครับผมการ์ดใบนี้นะครับเมื่อเราใช้งานมันเสร็จแล้วให้เราเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Vylon ที่กลายเป็นการ์ดสวมใส่ที่อยู่บน field ของเรานะครับเลือกกี่ใบก็ได้แล้วก็การ์ดที่เราเลือกนั้นนะครับจะถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาในสภาพตั้งป้องกันแบบหงายหน้าครับซึ่งมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญลงมาแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์ของ Vylon Polytope นี้นะครับถ้าเกิดว่าออกจาก field ไปปุ๊บให้เรารีมูฟออกจากเกมครับซึ่งเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันที่เหมาะกับการปิดฉากก็คือแบบเราอาจจะใช้มอนสเตอร์ Vylon ที่มีการติดการ์ดสวมใส่เป็นมอนสเตอร์ Vylon อีกทีหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เอามอนสเตอร์ Vylon ที่เป็นการ์ดสวมใส่ลงมาบน field แล้วก็บุกโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับการ์ดใบต่อไป Vylon Element ครับ Vylon Element เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้นะครับเวลาที่มันหงายหน้าอยู่บน field นะครับถ้าหากว่ามีการ์ดสวมใส่ที่ติดชื่อ Vylon ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราถูกทำลายไปอย่างเงี้ยเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ tuner ที่ติดชื่อ Vylon จากใน deck ลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยนะครับซึ่งอัญเชิญได้ตามจำนวนการ์ดที่ถูกทำลายไปเลยโดยมอนสเตอร์ tuner ที่เราอัญเชิญลงมานั้นนะครับถ้าเกิดว่าจะใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro มันจะสามารถใช้อัญเชิญได้เฉพาะมอนสเตอร์ synchro ที่ติดชื่อ Vylon เท่านั้นครับโอเคนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์ที่เอาไว้ใช้กับพวก Vylon นะครับ combo ดีนะผมว่าการ์ดเอฟเฟกก็ไม่ได้เข้าใจยากกลับกลายเป็นว่าผมรู้สึกว่าไอ้พวกมอนสเตอร์เนี่ยเอฟเฟกจะดูเข้าใจยากในบางตัวเนาะอาจจะด้วยจำนวนที่เยอะก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าการ์ดเวทมนต์ผมมองว่าค่อนข้างเข้าใจง่ายนะครับใช้งานง่ายเลยทีเดียวถ้าจัด deck Vylon อย่างนี้ก็อย่าลืมเอาการ์ดพวกนี้ใส่เข้าไปด้วยนะครับส่วนการ์ดกับดักก็ไปจัดสรรกันเอานะเพราะว่ามันไม่มีการ์ดกับดักของ Vylon ครับผมก็ต้องใส่การ์ดกับดักใบอื่นเข้ามา balance อีกทีหนึ่งเนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการ์ดเหล่านี้ มีข้อมูลเสริมไหมว่าเอ้ยเล่น deck Vylon ใช้การ์ดเวทมนต์ใบไหนเพิ่มเติมจากในนี้ได้อีกอย่างเงี้ยก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคถ้าคลิปนี้ดูแลชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ